มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตจับตาพีช พชรควงนางเอกดังร่วมงานแต่งพี่สาว หรือจะมีข่าวดีอีกคู่ ฉลองมงคลสมรสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาสำหรับคู่ของไฮโซสาว แพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์พี่สาวคนสวย ของนักแสดงหนุ่มพีช พชรที่ควงไฮโซหนุ่มประภู พระประภา เป็นพิธีวิวาห์ที่เรียกว่าอลังการของสองตระกูลหมื่นล้าน ท่ามกลางความยินดีคนในครอบครัวตลอดจนเพื่อนๆผู้ใหญ่และคนสนิท และที่หลายคนจับตานอกจากความสวยหล่อของคู่บ่าวสาว ที่หนีไม่พ้นคงจะเป็นคู่ของน้องชายพีช พชรกับนางเอกสาวเก้าสุภัสรา ที่ก่อนหน้านี้หลายคนเชียร์ให้ทั้งคู่เลื่อนขั้นจากเพื่อนเป็นแฟน หลังจากที่แสดงละครคู่กันและเคมีลงตัวซะเหลือเกินนะคะ ยิ่งควงกันออกงานแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีลุ้นหรือเปล่า ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ